ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงว่าอยู่ที่ใจใจอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เราก็สมมุติกันว่าที่สมองก็ได้ท่าน ที่ตรงนี้ก็ได้มันเป็นศัพท์แทนจิต จิตอยู่ตรงไหนไม่รู้ท่าน แต่อย่าไปตีความ ได้กล่าวว่าจิตใสเป็นคุณจิตขุ่นเป็นโทษ ท่านก็ไปคิดเอาสิท่าน ตอนที่ได้บอกว่าจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาป จิตขุ่นคืออะไร คือจ้องจะทำบาป มนุษย์หยาบๆทำบาปได้ทุกเรื่อง เมื่อคิดจะทำบาปจิตมันขุ่นแล้ว จิตมันขุ่นแล้วนะ ลงมือกระทำบาปลงไป บาปคืออะไรก็รู้แล้วตั้งแต่อบายมุขเรื่อยมาท่าน จะรวยจะจนนะฮะรู้ตัวเองนี่ว่าบาปหรือไม่บาปไม่ใช่ไม่รู้มาแหละละท่าน รู้ท่านนั้นนะบาปหรือไม่บาป อบายมุขเนี่ยเรื่องบาปทั้งนั้นท่าน การผิดศีลห้าก็เป็นบาป เมื่อคิดจะผิดศีลห้าเมื่อคิดจะเข้าสู่อบายมุขจิตมันขุ่นแล้ว เป็นบาปแล้ว กระทำลงไปนั่นเขาเรียกขณะกระทำบาปทำลงไปแล้ว นะ เรากลัวแล้ว เรากลัวกฎหมายแต่ท่านรู้ไหมว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ท่านก็ต้อง สำนึกอยู่เลยว่า ทุกท่านที่ทำบาป ว่ายังไงก็มีเวรมีกรรมทำไมเราไม่ฝืนละท่าน ไม่ทำซะบ้างก็ได้นะบางเรื่อง เลิกซะบ้างก็ได้นะ สร้างมโนธรรมสำนึก สะสมคุณธรรมให้มันแข็งแรงฝ่า ถ้ามันแข็งแรงฝ่าเราก็ไม่ต้องไปทำ คนอื่นเขายังสร้างมโนธรรมสำนึก สร้างบุญกุศลให้มีความแข็งแรงกว่าสร้างบาปกรรม และต้องรู้เลยว่าเมื่อสำรวจจิตเนี่ย ใครทำความดีเนี่ยจิตสายเป็นบุญเนี่ยท่าน เมื่อเขามองไปเนี่ยเราจะเห็นรูปเทวดานางฟ้าซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆๆๆๆและสะสมจะเป็นสะสมรวมกัน แต่ถ้าจิตคุณเป็นบาป มีใครบ้างที่ทำความชั่วมั่วอบายมุข ผิดศีลธรรมแล้ว จิตมันใสสักขนหน้ามันยิ้ม แต่ใจมันขุ่นมัวท่าน นี่แหละ คือจะต้องเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายเกิดมาชาตินี้ทำเพื่ออะไร ถือว่าใช้โอกาสชาตินี้เพื่อสร้างความเป็นสัตว์เดรัจฉาน ความเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายให้กับตัวเองก็เชิญเดินตามไปสิท่าน